สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาเด้อมากินอันเนี้ย ตำปลาไซมอนใส่อัน แตงกวาแล้วก็ขนมจีน ขนมเส้นจ้ะเนี่ย นี่จ้ะ มาจ้ะ มื้อนี้บ่กินข้าวจ้ะ เนี่ย บ่กินข้าวจ้ะเพื่อนๆ ยายจะกินแบบนี้ ปลาแซลมอน ตำปลาแซลมอนใส่ อัน เนี่ยเพื่อนๆ อยากกินอ่ะ กระเทียมโทนนำนะ อยู่นี่กระเทียมมันหลาย กระเทียมโทน กระปุกหนึ่ง 85 พี่มันกับพอ20 บาท เยอะแยะเลยเพื่อนๆ กินบ่หมด บ่แพงเลย เป็นกระเทียมบ่แพงจ้ะอยู่เนี่ย ตลอดกาลกระเทียมบักนาว มีตลอดกาลจ้ะ ใส่กระโคตรนะมันเนี่ย ปลาแซลมอน เริ่มกินเป็นแล้วจ้ะ กินหาหกเที่ยละ แต่ก่อนบ่กล้ากินดิบนะ กินสุกก็แอบกินอยู่ มาเด้อเห็นบ่ เฮ็ดงานเมื่อยๆจ้ะเพื่อนๆ อันเพื่อนๆอันที่ ยายแอ็ดฟังแล้วก็อันนี้ยายแอ็ดฟังจาก YouTube เด้อยายแอ็ดบ่ได้ฟังจาก YouTube บอกว่า คืออัน วิดีโอเนาะ เฮาเฮ็ดอีหยังก็แล้วแต่ก็ให้เขียนคือเฮาเฮ็ดนั่นแหม แล้วก็ คอมเมนต์ที่ดีๆเพราะว่า ให้เขาฮู้ อันที่อยู่ไอ้ที่วิไอ้ที่อัน ขายสินค้าเขา ก็คืออันนั้นล่ะนะเนาะ ได้จ้ะเพื่อนๆแต่ก็สิรอให้เฮาได้ครบคนแล้วก็สิรอให้เฮาอันนั้นละครบใบนั้นก็เงินก็รวมๆกันมาได้จ้ะ เพื่อนๆเฮ็ดไปโลดโฆษณาเขาก็บ่เป็นหยังจ้ะได้จ้ะ ตอนแรกว่าจะบ่ได้เพราะว่า อันคลิปที่อัน น้อยๆนึงเนาะอันที่อัน ยายน้องก๊อต Channel มันก็ยังเข้าไปเนาะ จุดถึง100กว่าเขาเบิ่งอ่ะ มีสาระบ่มีหยังบ่จั่งซี้นะมันถ้าวิดีโอใดที่มันไร้สาระก็บ่ได้จ้ะ อันก็อัน AdWords บ่สิบ่เข้า กระเทียมโทน มันเพิ่ง4 โมงอยู่เพื่อนๆ เนี่ยสิไปหาถ่ายคลิปต่อ เพราะวิวทั้งหม่องยายแอ็ดอยู่น่ะมันคือหม่องเที่ยวเด้เพื่อนๆ คันเป็นบ้านเฮาก็คือทางใต้ ทางใต้เยื้องๆผสมเหนือจั่งซี้เพราะมันมีภูเขามันมีทะเลนะ หม่องยายแอ็ดอยู่เนี่ยนะมัน ถ่ายวิวเท่าใดก็บ่หมดง่ายจ้ะ เพราะมันเป็นหม่องท่องเที่ยวนะเพื่อนๆ หม่องเที่ยว เป็นแต่พ่อใหญ่ขับรถให้ข้อยบ่ไหว เพิ่นย้านข้อยไปแท็กซี่ เมื่อยเท่าใดก็บ่ได้เฮ็ดหยังเลยเพื่อนๆ ผู้เฒ่าน่ะ นั่งอยู่ซื่อก็เมื่อย กินแล้วก็นอนก็เมื่อย ไปเฮ็ดอีหยังเด้อเพิ่น ตื่นขึ้นมาก็ไปซื้อหนังสือพิมพ์ก็มานั่งหลับ บวกเลขก็บ่แล้ว ผู้เฒ่าแหม มันเมื่อย ขับรถไกลบ่ได้คือแต่ก่อน แต่ก่อนขับรถไกล ตอนยายแอ็ดอยู่เลาะเขมรเนาะ ขับรถไปต่อ เพิ่นไปอยู่พุ้น 3 เดือนเนาะ ขับรถไปต่อวีซ่า
Freddie, that answer was untenable, I'm afraid, so we have to say goodbye to you once again.
Once again.
Thank you. Okay, Birgitta, your turn next. Okay, when you're ready.
Bridget Jones's Diary, The Edge of Reason.
You're saying Bridget Jones's
จากบ้านข่อยไปเขมร
Reason. Is that a tenable answer?
40 นาทีเพื่อนๆ ล้อหน้าไปจั่งซี้ ขับมอไซค์ ขับรถใหญ่ก็คือกัน
With you.
ขนาดข่อยใส่หมวกกันน็อก หัวข่อยยังตั้งเลย แพงหมดผม แต่เพิ่นเว้าไปเฮ็ดหยัง
He was in one recently about, like, spies. I think it was called The Kingsman.
สิ 70 แล้วนะตอนนั้น 10 กว่าปี 69 ขับรถนะโห ตำรวจนี่โบก หันหน้าเข้ากันก็คิดว่าวัยรุ่น คิดว่าวัยรุ่น ตำรวจบอก
Service at number 2 in this list. Well played. Grace, you're up next.
I was going to say the other Bridget Jones, so now I don't know. Is he in Four Weddings and a Funeral? Oh, no, that's Hugh Grant.
Is Four Weddings and a Funeral
แต่ก่อนเพิ่นกินเหล้าอยู่เด้เพื่อนๆ กินเหล้า พ่อใหญ่ข่อยแต่ก่อนกินเหล้า อ่ะ ปลาแซลมอน นี่จ้ะ เห็นบ่
That's untenable. So Grace, once again, To say farewell to you. Thank you. Okay, Josh, please take your position. Five answers left to find.
I can't think of any other films, so I'm just going to name random film. Atonement.
Is Atonement in this top 10 list?
บ่หมดอีกแล้วเพื่อนๆ
I think you knew that was going to happen, didn't
บ่หมด
Yeah.
you?
บ่หมดจ้ะ
Oh, Josh, I'm afraid I have to say farewell.
ถ้าบ่ตำเผ็ดอันปลาแซลมอนมันเสียน่ะ
So, Rosie, Nikita,
ข้าวจ้ะ
it's back down to you two again.
ต้องตำ เผ็ด
Should have taken the money.
Nikita, please join me.
Come on, Nikita.
Okay,
ก็บ่เป็น หยัง
five answers to find, two brains to do it.
เอาไว้กินแมลงอีก
£1,000 at stake.
หลังจากไปย่างถ่ายรูป
I have no idea, so I'm going to go for
ย่างถ่ายรูปแล้วก็
S.
วิวงามงามเสียเสียไป เนี่ย
Calendar Girls.
Is Calendar Girls a tenable answer?
เพราะมันไม่แดดนะ
Oh dear. Nikita, I'm so sorry, but I have to say goodbye to you.
เพิ่นว่าเพิ่นเมื่อย
Rosie, please join me. So it's just you, five missing answers, and a very good looking picture.
ถ้าไปมื้ออื่นย้านบ่มีแดด
You chose to bring all your teammates back.
เพราะมันสิเข้าหน้าฝน หน้าหนาวละ
And now they've all gone again.
Yeah.
หาแดดยาก
I might not have got some of those, so I'm glad they're here.
มืดหมดมื้อ
Okay, so they have been of use.
ไปไสไปยากก็กินข้าวเบิ่งแล้ว
And I have some wrong answers that I might have used.
ตั่ว 5-6 เดือนก็สิได้กินแต่ข้าวตั่ว เพื่อนๆ
I brought them back, that's fine.
Right, well, let's go for it then. Let's try and win that £1,000.
มันบ่มีแดดเด้ ถ้าหน้าหนาวมันสิ
He played Mr.
มืด
Darcy in Pride and Prejudice.
บ่าย 2นี่สิมืด เลย
Is Pride and Prejudice a tenable answer? Is it going to be number one? No, it wasn't, I'm afraid, Rosie.
ไปแบบ
Colin Firth was in the TV series of
บ่มีผู้คนอ่ะอยู่เพื่อนๆ
film. Ah, easy mistake to make. Well, unfortunately, you haven't managed to top the tower, and you aren't going home with that prize money.
เพราะว่า โรคเนาะ กันตัวเอง
Come on, easy films.
But
<laughs> Fair enough.
บ่มีหมู่ก็บ่ตายดอกเพื่อนๆ
let's have a look at those missing answers. Behind number 10, Nanny McPhee.
Oh.
Number 9, The English Patient.
เจอหน้าก็พ้อกันก็
Number 5,
ทักทายกันก็พอ
Shakespeare in Love. Number 4, Christmas Carol. And at number 1, Mamma Mia!
Never seen it, but I just pictured him in it when we were back there.
Oh. So there you have it. The Sunday Club battled until the last, but couldn't provide a perfect 10 when it mattered the most. Join me next time when five more contestants will play Tenable. Goodbye.
Time for the final course for AJ Odudu, Denise Van Etten and
กระเทียมโทนมันเนี่ยแซ่บ
as they take on their chef's signature dish in the hope of winning new Cooking with the Stars tonight at 9. Next is Tipping Point.
กระเทียมโทนไทยของฝรั่งเด้เพื่อนๆบ่แม่นของไทย ของฝรั่งบ่หมดอีหลีจ้ะ อันนี้ครึ่งซองจ้ะ
Willowbrook.
แอบลวกครึ่งซอง
Everyday favourites.
ซองหนึ่งเสียประมาณครึ่งกิโลหรอวะ
These are especially difficult
น้ำจีนไหม
but support
ยังบ่หมดเลย
is just a phone call away. Whether you have diagnosis and treatment questions, concerns about money or work, or just need someone to talk to.
It's good you've called.
Call our confidential support line free on 0808 239 2000. Macmillan are here every day, 8 a.m. to 8 p.m. with all the help you need. That's 0808 239 2000.
Your taste.
Sensation, essentially celebration. Pepsi Max, maximum taste, no sugar.
After my medical mistake, it felt like I'd lost so much. I wondered how I'd ever get back on my feet. I needed to go back on my career. Now I know.
เพื่อนๆ
Specialist medical negligence lawyers.
คือว่า
Patientclaimline.com.
บ่ได้กินถิ่มขว้างเด้อเพื่อนๆ
New boiler from British Gas and get our trusted 5-year warranty.
เดี๋ยวแอร์กลับมากินใหม่จ้ะ
5 years for you to worry about anything.
ริมฝีปากเห็นบ่บ่แม่นทาลิปสติกเด้อ
Ew. So, if your boiler's on its last legs, get a new energy efficient one from
แซ่บ กินกับกระเทียมโทนแซ่บแซ่บ
Spread the cost, interest free, over 3 years. And get two